ไปไปไปอ่ะ มีเราป้ายไหม ไปด่วนด่วน ไปไป
ยายลุงนิงจะคือว่าเมื่อบาน คือว่าเมื่อบาน
One two three one two three โอเคครับ
มืดมากเลยนะด้านเนี้ยดีดีมืดมากเลยนะ กองหลังรุ่นกองหลังรุ่น
น้องเอ๋ย สวยมาก ขอ20
คือว่าซิเมื่อบาน คือว่าซิเมื่อบาน
ไม่มีเรื่อง สรุปกันได้
เงียนเงียนเงียน
เร็ว
เอาไม่สุด
ตั้งตั้งหมด
น้องนางงาม แต่เศร้า